เนี่ยนี่ดินก็อยู่น่ะให้เขาตีดินให้หน่อย ได้ผักฟังปีก็เลยว่าเขาบอกให้10 วันก่อนทีนี้ยังไม่10 วันเราก็ไม่กล้าเติมนะทีนี้ ฝนตกมาเต็มเพียบดีก็มาไปเลยไง
ป้าก็หลังน้ำท่วมป้าก็ได้ขึ้นมาอยู่บนศาลานี้ เรื่อยมาจนกว่า
อืม
น้ำมันก็ไม่แห้งใช่ไหมป้าก็เห็นฝนตกป้าก็
อืม
ขึ้นมาอยู่เขาก็ดีนายกก็ให้ป้าขึ้นมา สามครอบครัว ลูกก็ป่วย
อืม
กลัวเป็นโรคหัวใจเดี๋ยวมันน็อกไปตอนคืนไง แล้วป้าก็ไม่ได้ทำอะไรกินเลยป้าก็อยู่บ้านก็ผัดฟืนเผาถ่าน
แล้วเราบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยคือท่วมมิดเลยเหรอครับ
นี่แค่นี้แล้วป้าไปเอาของมาเนี่ย
อ๋อ
ต้องอาศัยเรือข้ามฝั่งเข้าไปเอานี่ว่าจะไปเอา อะไรต่ออะไรขึ้นมาตอนนี้มันไม่ต้องปล่อยมันจมไป
อืมก็คือมาอาศัยศาลาอเนกประสงค์
ตอนนี้ว่า มาใส่ศาลาเนี่ยผสม
ของหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้าน
อืมอยู่
ทุกปีอะป้าต้องมาอยู่54ป้าก็มาอยู่
อืม
สองหลัง
อืม
ของคน
แล้วปีนี้มันหนักเกินหนักมากพอไหม
ก็ มันอยู่ไม่ได้เลยกลัวไฟดูดไฟอะไรแล้วบ้านป้าก็ไม่มีกระดานที่ว่าจะเสริมเหมือนเขา
อืม อืม
ต้อง อาศัยมาอยู่อย่างนี้เรื่อย มันก็เหมือนเดือดร้อนนะแต่ก็ดีคนนู้นคนนี้หลวงพ่อถาวรก็เอาของมาแจกให้กินข้าว
อืม
แล้ว ขออะไรเขาก็ให้นายกขอข้าวบอกว่าให้ป้าบอกป้าไม่มีรายได้เงินเดือนก็500-600 700เองเพิ่งจะได้700ที่ใหญ่
อืม
แล้วก็ พาลูกไปหาหมออีกต้องเรียกโรงพยาบาลมาเพราะไม่ค่อยมีตังค่ารถ จะกลับก็เรียก ลูกหลานไปรับอย่างนั้นก็มาตุ๊กๆเนี่ยเขาป่วยโรคหัวใจโต โรคไตอะไรของเขาเรื่อยไป บางครั้งป้าก็เครียด มันเหมือนยังไงอะ คนเราไม่มีเงินมีทองอะนะจะกินอะไรอะมันก็รอเพื่อนฝูงเอามาให้ลูกหลานเอามาให้ แต่ก็ยังดีมีน้ำใจ แต่มาแจกให้ก็ดีใจแล้ว เหมือน ถึงเราจะท่วมเราก็มีคนนู้นคนนี้มาดูแลป้า
อืม
ไม่ขาดสายป้ามันเหมือน ก็ดีใจอ่ะ ยังมีคนมาให้ปลัดเขาก็มาให้ป้าเมื่อวานนะ ปลัดเทศบาล ลำบากก็มาให้แค่3 ครอบครัว มียาที่ฟันมีอะไรพร้อมแต่ห้องน้ำไปขอเทศบาลอยู่
อืม
น้ำเขาก็ต่อให้ น้ำก็ให้ มันก็ดีใจเนาะที่มากันเนี่ยดีใจ
โอ
ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ปี 64 นี้นะครับตำบลบางไทรป่ามีได้รับผลกระทบนะครับ 8 หมู่บ้านนะครับ จาก 10 หมู่บ้านนะครับ เนื่องด้วยเป็นตำบลที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ ถึง 8 หมู่บ้านนะครับ ก็เลยได้รับผลกระทบเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็ มี ทางโรตารี่นะครับประสานกับทางโรตารี่นำถุงยังชีพมาช่วยเหลือนะครับบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตำบลบางไทรป่าจะอยู่ประมาณ1,700 เศษนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ โดยจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นหมู่ที่ 10ตำบลบางไทรป่านะครับ ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของทางเทศบาลตำบลบางเลนด้วยนะครับ เราก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนะครับ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ด้วยทรายกระสอบนะครับ และ ประสานงานกับโรตารี่นะครับนำถุงยังชีพมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ลำบากนะครับ โดยจุดนี้นะครับก็จะมีประมาณ 2-3 ครัวเรือนนะครับ ที่จะได้รับผลกระทบมากกว่าบ้านอื่นนะครับ ซึ่งไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะครับ ต้องขึ้นมาอาศัยที่ศาลาประชาคมนะครับ ก็ ส่วน บ้านอื่นๆ ก็ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะติดบ้านนะครับ จะไม่ยอมทิ้งบ้านนะครับ วันนี้เรามีถุงยังชีพมานะครับ200 ถุงนะครับกับให้กับ 200 ครัวเรือนนะครับ วันนี้จะมีหมู่ที่ 10 นะครับ ในหมู่พื้นที่แล้วก็จะมีหมู่ 3 หมู่ 6 หมู่ 7 นะครับ อีก 3 หมู่นะครับ รวมเป็น 4 หมู่นะครับ ที่จะมารับถุงยังชีพเพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังจะ ขอรับถุงยังชีพให้กับหมู่อื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็จะพยายามขอประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดนะครับ ก็ส่วนสถานการณ์น้ำในช่วงนี้นะครับณวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะทรงตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างนะครับ แต่ว่าทางราชการนะครับ ก็ยังไม่ให้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับ เมื่อวานก็มีเครื่องผลักดันน้ำนะครับ มาติดที่สะพานวัดบางไพนาถนะครับ ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็หวังว่าระดับน้ำจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ ขอบคุณครับ